สวัสดีครับ และนี่คือรายการ Howto JAP นะครับ รายการที่จะมอบสาระและความสนุกเกี่ยวกับญี่ปุ่นและภาษาญี่ปุ่นอ่ะเอาล่ะนะครับ EP นี้นะครับเราจะว่าด้วยกันถึงเรื่อง 7 สิ่งที่ควรรู้ก่อนเริ่มเรียนภาษาญี่ปุ่นนั่นเอง ถ้าคุณเนี่ยเป็นคนที่เพิ่งเริ่มเรียนภาษาญี่ปุ่นเลยนะครับคุณเข้ามาดูถูกคลิปละเพราะเราจะพูดถึงเรื่อง 7 สิ่งที่เราควรจะรู้ก่อนที่จะเรียนภาษาญี่ปุ่นเนาะเอาล่ะนะครับมีอะไรบ้างไปชมกันเลยฮะอย่างที่1ครับก็คือว่า เราไม่จำเป็นที่จะต้องจำตัวอักษรภาษาญี่ปุ่นทุกตัวก่อนที่จะไปเรียนภาษาญี่ปุ่น ตรงนี้เนี่ยนะครับหลายคนอาจจะงงว่าแบบทำไมถูกไหม คือปกติอะเวลาเราเริ่มเรียนภาษาอะไรก็ตามอะสิ่งที่เราต้องจำเป็นอย่างแรกก่อนที่จะไปเรียนพวกคำศัพท์ไวยากรณ์อะไรพวกเนี้ยมันคือตัวหนังสือของภาษานั้นๆถูกไหมนะครับถ้าเรายังไม่รู้จักตัวหนังสือหรือการออกเสียงของภาษานั้นๆอ่ะมันไม่สามารถไปต่อได้ไง นะครับอันนี้คือความเข้าใจตามปกติเนาะของการเรียนแบบไม่ว่าจะเป็นภาษาใดก็ตามในโลกแต่ว่ามันไม่ใช่กับภาษาญี่ปุ่นนะทุกคนเพราะว่า ภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องจำทุกตัวก่อนที่จะไปเรียนถามว่าทำไมครับต้องทำความเข้าใจก่อนภาษาญี่ปุ่นเนี่ยนะครับมีอักษรด้วยกัน3ประเภทก็คือเป็นฮิรากานะคาตาคานะแล้วก็คันจิครับซึ่งฮิรากานะมีทั้งหมด46ตัวคาตาคานะมี46ตัวนะครับส่วนคันจิอ่ะทุกคนมีเป็นแสนแสนตัว ฟังผมไม่ผิดครับมีเป็นแสนแสนตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะจำทั้งหมดเนี่ยก่อนไปเรียนอ่ะบอกเลยว่าชาตินี้ก็ไม่ได้เริ่มเรียน <laughs> จริงๆนะสิ่งที่ทุกคนควรจำก่อนเลยที่จะมาเรียน ภาษาญี่ปุ่นเนี่ยก็คือฮิรากานะกับคาตาคานะครับก็คือทั้งหมด92ตัว ก็คือจำอักษรแค่2ประเภทเนี่ยมาก่อนส่วนคันจิเนี่ยนะครับ คือถึงผมบอกว่ามันมีเป็นแสนๆตัวก็จริงอ่ะแต่คันจิที่เขาเรียกว่าเป็นโจโยคันจิหรือคันจิที่ใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆอ่ะมีแค่ประมาณ 2,036 ตัวเท่านั้นเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับคันจิเนี่ยนะครับคือจริงๆพอพูดแบบ 2,000 กว่าตัวมันก็ยังดูเยอะอยู่ดีใช่ไหมแต่เราไม่จำเป็นที่จะต้องจำทั้งหมดตั้งแต่แรกก็ได้เพราะเอาจริงๆแล้วเนี่ยนะครับคนที่เป็นแบบเหมือนเด็กญี่ปุ่นเองอ่ะเขาก็ต้องเรียนเรื่อยๆกว่าจะแบบเก็บครบ 2,000 กว่าตัวก็คือแบบน่าจะอยู่ระดับประมาณม.ปลายแล้วด้วยซ้ำอ่ะหรือว่าแบบจบม.ปลายไปแล้วนะครับถึงจะแบบเก็บครบ ทั้ง 2,000 ตัวเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับเอาล่ะ อย่างที่บอกไปนะครับก็คือเวที่อยากจะให้ทุกคนมาก็คือว่าจำฮิรากานะคาตาคานะให้ได้ส่วนคันจิเนี่ยนะครับก็คือจำไปเรื่อยๆนะครับเราเรียนไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็ค่อยๆจำไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดเรื่อยๆนะครับอาจจะวันละตัววันละ2ตัวไปเรื่อยๆอ่ะนะครับจนกว่ามันจะครบคือแน่นอนแหละคันจิมันใช้เวลานาน มากๆนะครับอาจจะเป็นปีหรือ2ปีเลยก็ได้นะครับสำหรับคนที่แบบไม่ได้มีพื้นฐานอะไรมาเลยเนี่ย ก็มันต้องใช้เวลานิดนึงนะครับแต่ว่า ถ้าทุกคนค่อยๆเก็บไปทีละนิดทีละนิดอะนะครับบอกเลยว่า คือถ้าเก็บอย่างต่อเนื่องอะนะครับมันเยอะแน่นอนเว้ยจริงๆนะเพราะฉะนั้นนะครับก็คันจิเนี่ยค่อยๆไต่เต้าไปเรื่อยๆได้ไม่เป็นไรตรงนี้นะครับแต่ว่า ฮิรากานะคาตาคานะจำมาก่อนที่จะเรียนเนาะ นะครับอันนี้ก็คือข้อแรกก็คือว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องจำอักษรทุกตัวก่อนมาเรียนเนาะจำแค่ฮิรากานะกับคาตาคานะให้ได้ก็พอส่วนคันจิเนี่ยก็คือค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆตอนเราเรียนไวยากรณ์เอ่ยตอนเราเรียนคำศัพท์เอ่ยนะตามนี้ ต่อไปครับข้อที่2ครับก็คือว่า ไวยากรณ์ภาษาญี่ปุ่นมักจะกลับด้านกับภาษาไทย อันนี้เนี่ยน่าจะเป็น สิ่งที่หลายๆคนน่าจะเคยได้ยินมาเนาะว่าโอเคมันเรียงกลับด้านกันนะอย่างเช่นถ้าภาษาไทยพูดว่าฉันกินข้าวภาษาญี่ปุ่นจะพูดว่าฉันข้าวกินนะครับก็คือโกหังโอ วาตาชิวะโกหังโอทาเบรุ มันก็คือเรียงกลับกันอ่ะคือภาษาไทยอ่ะเขาจะเรียงเป็นประธานกริยากรรมแต่ภาษาญี่ปุ่นเขาจะเรียงเป็นประธานกรรมกริยา นะครับประมาณนี้มันก็จะเรียงสลับกันหรือว่า ถ้าเกิดว่าเป็นแบบพวกคำขยายอย่างเช่นแบบอ่ะเสื้อตัวนี้สีแดง ใช่ไหมแบบว่าอ่ะเสื้อสีแดงอ่ะสมมุติว่าผมพูดคำว่าเสื้อสีแดงภาษาไทยอ่ะคือเสื้อมันอยู่ด้านหน้าและสีแดงอยู่ด้านหลังถูกไหมแต่ถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นครับ เขาจะเอาสีแดงขึ้นก่อนแล้วค่อยพูดคำว่าเสื้อเป็นอาไคชัตสึอาไคฟุคุอะไรเงี้ยก็คือเอาสีแดงมาไว้ด้านหน้านะครับแล้วก็ตามด้วยคำนามที่อยู่ด้านหลังประมาณนี้นะครับมันก็มักจะเรียงแบบมีหลายๆอย่างอ่ะที่ภาษาญี่ปุ่นมักจะเรียงกลับด้านกับภาษาไทยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่เราเรียนภาษาญี่ปุ่นก็คือตั้งสติดีๆนิดนึงนะครับคือแรกๆกันแน่นอนเราอาจจะไม่ชินนะครับเพราะว่าคือมันค่อนข้างที่จะต้องแบบว่าใช้การฝึกฝนแล้วก็ใช้ความเคยชินในระดับหนึ่งเนาะกว่าเราจะพูดได้ไหลลื่นเป็นธรรมชาติมากขึ้นตรงนี้มันก็ต้องใช้เวลานะครับแต่ว่า ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยฝึกซ้ำๆบ่อยๆนะครับทำอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวก็จะชินกับการเรียงไวยากรณ์แบบภาษาญี่ปุ่นเอง ประมาณนี้นะส่วนต่อไปข้อที่3ครับก็คือว่า คำยืมที่เป็นคำยืมจากภาษาอังกฤษอะในภาษาญี่ปุ่นอะไม่ได้มีความหมายตรงตัวเสมอไปนะ ตรงนี้เป็นจุดที่หลายๆคนพลาดและผมก็พลาดเหมือนกันเพราะว่าคือภาษาอังกฤษอะทุกคนนะครับเป็นภาษาที่เราได้เรียนมาตั้งแต่แบบสมัยประถมมัธยมใช่ไหมมาเรื่อยๆนะครับมหาลัยก็อาจจะยังต้องเรียนภาษาอังกฤษอยู่เลยถูกไหม ซึ่งคือภาษาอังกฤษอะมันอยู่กับพวกเรามาแบบตั้งแต่แบบสมัย สมัยแบบเรายังเด็กๆแล้วอะตั้งแต่แบบประถมมาเรื่อยๆถูกไหม มันทำให้บางทีอะเราเกิดความเคยชินกับภาษาอังกฤษมากจนเกินไปเว้ยซึ่งโอเคการเคยชินกับภาษาอังกฤษอะมันไม่ใช่เรื่องแย่มันคือเรื่องดีด้วยซ้ำแต่ว่านะครับ มันทำให้เราอาจจะมาสับสนกับคำยืมที่เป็นคำยืมภาษาอังกฤษอะในภาษาญี่ปุ่นได้เพราะว่าอะไรเพราะว่า คำยืมที่มาจากภาษาอังกฤษอะ ที่เป็นแบบที่ญี่ปุ่นเอามาใช้อะมันไม่ได้ตรงตัวเสมอไปเว้ยอย่างเช่นคำว่า คอนเซนโต อ่ะผมยกตัวอย่างคำนี้นะ คอนเซนโต มันคือคำว่า consent ใช่ไหมซึ่ง consent ในภาษาอังกฤษอ่ะเราจะคุ้นเคยกับความหมายที่ว่าแบบมันอาจจะเป็นข้อตกลงหรือว่าเป็นแบบว่าสัญญาอะไรบางอย่างใช่ไหมอันนี้คือ consent แต่ว่า คอนเซนโต อ่ะพอญี่ปุ่นเอามาใช้อ่ะเขาเอามาใช้ในความหมายหลักๆก็คือว่าพูดถึงปลั๊กไฟ ซึ่งแบบ นั่นแหละ <laughs> นั่นแหละทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับ คือถึงแม้ว่าจะเป็นคำง่ายๆคำที่เราอาจจะรู้อยู่แล้วนะแต่ถ้ามันเป็นคำยืมที่ญี่ปุ่นเอามาใช้อ่ะอยากจะให้ทุกคน หาความหมายนี่คือสิ่งที่อยากจะให้ทุกคนทำเลยคือหาความหมายจากพจนานุกรม เลยว่าเอ้ยไอ้คำนี้จริงๆแล้วที่ญี่ปุ่นเอามาใช้อ่ะ ญี่ปุ่นเอามาใช้ในความหมายไหน โอเคไหม เพราะว่าอย่างที่บอกไปมันไม่ได้ตรงความหมายเสมอไปนะครับคือมันมีตัวที่แบบไม่ได้ตรงความหมายก็มีหรือตัวที่แบบ ญี่ปุ่นเอามาใช้แล้วเอามาเพิ่มความหมายก็มีหรือญี่ปุ่นเอามาใช้แล้วเอามาใช้เป็นความหมายที่แคบลงก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ย ถึงแม้ว่าจะเป็นคำที่เราคุ้นเคยอยากให้ทุกคนแบบหาในพจนานุกรมเนาะว่าสรุปแล้วเนี่ยไอ้คำเนี่ยที่ญี่ปุ่นเอามาใช้อ่ะ ความหมายมันเป็นยังไงกันแน่นะครับมันจะทำให้เราใช้ คำยืมภาษาอังกฤษแล้วคุยกับคนญี่ปุ่นอะได้แบบได้ถูกต้องมากขึ้นแบบเข้าใจตรงกันมากขึ้นนั่นเองเนาะตามนี้นะครับโอเค ต่อไปข้อที่4ครับก็คือว่าภาษาญี่ปุ่นมีการสอบวัดระดับภาษา นะครับอันเนี้ยถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเพิ่งเข้ามาเรียนภาษาญี่ปุ่นอยากจะให้รู้ไว้ว่าโอเคภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเขามีการวัดระดับภาษาด้วยนะซึ่งการวัดระดับภาษาเนี่ยนะครับ มันช่วยอะไรนะครับหนึ่งเลยมันช่วยวัด progress เราอะว่า โอเคเราเรียนภาษาญี่ปุ่นมาถึงระดับนี้แล้วเนี่ยนะครับ คือเราเรียนมาถึงไหนแล้ว มันจะได้วัดเราด้วยว่าโอเคเรามาถึงเราเรียนมาแบบโอ้เราเรียนมา 2-3 เดือนเนี่ยนะครับ เราทำได้ถึงขนาดไหนแล้ว ก็คือเป็นการวัดตัวเองเหมือนกันแล้วก็เป็นการ challenge ตัวเองเหมือนกันเนาะเรื่องของการวัดระดับภาษานอกจากมันจะเป็นการ challenge ตัวเองแล้วเนี่ยนะครับมันทำให้ถ้าเกิดว่าเราสอบผ่าน การวัดระดับนั้นๆเนี่ยนะครับเราจะได้ใบ certificate มาซึ่งเราสามารถเอาใบ certificate นั้นอะไปใช้ในการทำงานนะครับไปใช้ในการเรียนต่อยื่นทุนนู่นนี่นั่นเนี่ย มันเอาไปใช้ประโยชน์ได้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ถ้าเกิดว่าใครสนใจเรื่องของการสอบวัดระดับภาษาเนี่ยสามารถย้อนกลับไปดูในคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับการสอบวัดระดับภาษา JLPT ได้นะครับ ประมาณนี้นะซึ่งถามว่าทุกคนจำเป็นต้องสอบไอ้วัดระดับภาษาไหมนะครับคำตอบคือมันขึ้นอยู่กับเป้าหมายของคุณเลยว่าคุณมีเป้าหมายอะไรถ้าคุณอยากจะวัดตัวเองเนี่ยแล้วก็อยากจะเห็นการพัฒนาการของตัวเองเนี่ยก็ควรไปสอบเพราะว่ามันทำให้เราเห็น ในภาพที่มันชัดเจนขึ้นอะว่าเราไปถึงขั้นไหนแล้ว หรือถ้าคุณเนี่ยนะครับอยากจะแบบ เอาผลสอบอะเอาไปใช้ประโยชน์ต่างๆเนี่ยก็ควรจะสอบไว้นะครับแต่ถ้าคุณไม่ได้มีเป้าหมายเนี่ยเรียนสนุกสนุกเฉยๆเนี่ยนะครับก็อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องสอบวัดระดับภาษาก็ได้นะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับเป้าหมายของคุณเลยว่าคุณต้องการอะไร นะครับประมาณนี้นะต่อไปครับข้อที่5ละก็คือว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องทำทุกอย่างให้ perfect ตั้งแต่ต้น ภาษาเนี่ยเราสามารถฝึกฝนได้เรื่อยๆอันนี้เป็นจุดที่หลายๆคนพลาด แล้วผมก็เคยพลาดเหมือนกันก็คือว่า คือเราก็มีความคิดเนาะว่าเราเรียนภาษาอะไรเนี่ย ใหม่ๆเนี่ยเราก็อยากจะพูดภาษานั้นให้มัน perfect เลย อะไรอย่างนี้นะครับคือแบบทุกอย่างต้อง perfect ก่อนที่จะนำไปใช้ ซึ่งมันเป็นความคิดที่ผิดเว้ยเพราะว่า คือมันเป็นไปได้ยากมากอะที่เราจะทำทุกอย่างให้ perfect อะโดยที่แบบเราไม่ได้นำไปใช้เลยอะเข้าใจปะคือแบบลองนึกถึงแบบว่าตอนเราฝึกภาษาไทยตอนแบบเด็กๆก็ได้อะ คือตอนที่เราพูดภาษาไทยตอนเด็กๆอะพ่อแม่ก็สอนให้เราพูดใช่ไหมหรือว่าแบบผู้ปกครองอะไรพวกเนี้ยหรือว่าคนรอบตัวก็สอนให้เราพูดภาษาไทยเนาะ แล้วตอนที่เราพูดภาษาไทยอะเราก็ไม่ได้พูดแบบถูกต้อง 100% ใช่ไหมแต่เราก็พยายามสื่อสารออกมา ให้ได้อะคืออะผมเล่าประสบการณ์ของผมให้ฟังเลยแล้วกันอะ ว่าสมัยก่อนอะผมไม่ได้พูดแบบ คือจริงๆสมัยนี้ผมก็ไม่ได้พูดภาษาไทยแบบถูกต้อง 100% นะแต่ว่าอะพูดถึงสมัยก่อนแล้วกันนะครับ คำว่า11ทุกคน ตัวเลขอะ11อะ คือผมออกเสียงเป็น10เป็ดเว้ยเป็ดอะเป็ดที่เป็นสัตว์อะ <laughs> ผมออกเสียงเป็น10เป็ด แล้วก็ผมก็พยายามสื่อสารให้ได้ว่าโอเคไอ้10เป็ดที่ผมพูดอยู่อะมันคือเลข11เนี่ยผมพยายามพูดให้ได้แล้วก็แบบพยายามแก้พยายามพูดพยายามแก้พยายามพูดพยายามแก้ไปเรื่อยจนทุกวันนี้ผมสามารถพูดคำว่า10จากที่ผมเคยพูดว่า10เป็ดเนี่ยผมพูดเป็น11ได้ เห็นไหม เรื่องนี้มันสอนอะไรมันสอนให้เรารู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอะการเรียนภาษาใดภาษาหนึ่งอะเราไม่จำเป็นที่จะต้องทำทุกอย่างให้ perfect ก่อนที่จะไปใช้งาน คือเราเอาไปใช้งานเลยเว้ยคือเราเรียนอะไรมาเราเอาไปใช้งานเลยนะครับมันผิดมันถูกยังไงอ่ะเราได้เรียนรู้จากการใช้งานนี่แหละ นะครับภาษาญี่ปุ่นก็เหมือนกันนะครับก็คือว่า เราไม่จำเป็นที่จะต้องออกเสียงทุกอย่างให้มันแบบ perfect ถูกต้อง 100% อ่ะ คือภาษาญี่ปุ่นอ่ะมันจะมีตัวอักษรบางตัวที่แบบว่ามันออกเสียงยากใช่ไหมคือบางคนอาจจะแบบกังวลว่าแบบเอ้ยเราออกเสียงไม่ได้แล้วเราจะสื่อสารไม่ได้หรือเปล่า no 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 ลองสื่อสารไปดูก่อนนะครับลองสื่อสารไปดูก่อนแล้วก็ คือถ้าเราสื่อสารออกไปแล้วเนี่ยนะครับสมมติว่าไปคุยกับคนญี่ปุ่นแล้วพวกเนี้ยนะครับ บางทีอ่ะเขาจะพยายามปรับให้เราว่าแบบโอเคแบบ เราสื่อสารคือถ้าเราพยายามสื่อสารอ่ะ คือยังไงอ่ะ คือถ้าเกิดว่าฝั่งนู้นพยายามทำความเข้าใจเราด้วยนะครับแล้วก็เราพยายามสื่อสารออกไปด้วยอ่ะ คือยังไงมันก็เข้าใจกันได้เว้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่สำคัญคือว่า อย่ากลัวที่จะผิดพลาด อันนี้คือสำคัญมากเลยนะกับการเรียนภาษาอย่ากลัวที่จะผิดพลาดนะครับ พยายามสื่อสารออกไปแล้วก็ พยายามแบบเรียนรู้จากความผิดพลาดเหล่านั้นแล้วก็เอามาปรับแก้ตามนั้นนะครับ point หลักก็คือว่าไม่จำเป็นต้อง perfect ตั้งแต่แรกนะครับ ผิดไปนี่แหละนะครับผิดเยอะๆยิ่งดีเลยมันทำให้เราเรียนรู้จากความผิดพลาดนะครับเหมือนที่ผมแก้คำว่า11เป็น11ได้ประมาณนี้นะเอาล่ะนะครับต่อไปนะครับข้อที่6ละก็คือว่า ภาษาคือการเดินทางระยะยาวเว้ย มันคือการเดินทางไกล คือแน่นอนแหละถ้าเป็นไปได้เราก็อยากจะแบบ one night miracle เก่งภาษาญี่ปุ่นได้ในชั่วข้ามคืน ซึ่งโอเคมันเป็นไปได้ไหมมันอาจจะมีคนทำได้เว้ย แต่ประมาณ 99.99% มันแบบมันยากมากๆอ่ะที่จะทำอย่างนั้นได้อ่ะถูกไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับก็คือว่าให้เราเปลี่ยน mindset เลยแล้วก็แบบตระหนักไว้เลยว่าการเรียนภาษามันคือการเดินทางระยะไกล นะครับคือมันคือการสะสมประสบการณ์หลายๆอย่างเนี่ยเรื่อยๆนะครับนี่คือการเรียนภาษาเว้ย คือถ้าเราพูดว่าเราอยากจะเก่งภาษาญี่ปุ่นเนี่ยแต่เราให้เวลากับมันน้อยอ่ะเช่นแบบ ฉันอยากจะเก่งภาษาญี่ปุ่นใน1สัปดาห์ คือมันทำได้ไหม มันก็ อาจจะทำได้แต่ว่ามันไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันอาจจะไม่ได้ 100% ขนาดนั้นอ่ะถูกไหม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับคือให้ตระหนักไว้เสมอว่าการเรียนภาษา คือเราต้องทำเรื่อยๆแล้วก็ต่อเนื่องไปยาวๆค่อยๆเก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะครับ และถ้าเราทำอย่างเงี้ยได้เรื่อยๆมีวินัยในตัวเองในการฝึกภาษา แน่นอนเราจะเก่งภาษานั้นขึ้นแน่นอนนะครับ คือบางคนอาจจะบอกว่าแบบ แล้วถ้าเกิดว่าไม่มีเวลาฝึกภาษาญี่ปุ่นจะทำยังไงดี No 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 ผมเชื่อว่าคนที่อยากจะฝึกภาษาญี่ปุ่นอะ หาเวลาได้อยู่แล้วเว้ย คือแบบ ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่าหาเวลาเยอะก็ได้อะอาจจะแบบวันละประมาณ15นาที30นาทีอะผมเชื่อว่าทุกคนอะสามารถหาแก๊ปเวลา แค่แบบ15นาที30นาทีอะยังไงมันก็หาได้เว้ย จะเป็นก่อนนอนก็ได้หรือแบบจะฟังแบบพอดแคสต์ในห้องน้ำมันก็ยังทำได้เลยอะถ้าเกิดว่าทุกคนอยากจะทำถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนหาเวลาส่วนนี้ได้นะครับเป็นวันละ15นาที30นาทีก็ได้นะครับคือมันดูเป็นเวลาที่น้อยใช่ไหมแต่ถ้าทุกคนอะทำอย่างต่อเนื่องนะครับทำได้อย่างต่อเนื่องมีวินัยอย่างต่อเนื่องและทำได้ยาวๆอะ อยากจะบอกว่า เราจะได้รับประสบการณ์แล้วก็เราจะเก่งภาษานั้นขึ้นอย่างแน่นอนเว้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือว่า ทำอย่างต่อเนื่องและมีวินัยในตัวเองในการฝึกภาษานะครับภาษาคือการสะสมไปเรื่อยๆนะครับนี่คือสิ่งที่อยากจะให้ทุกคนแบบ ตระหนักเอาไว้นะครับต่อไปนะครับข้อสุดท้ายแล้วข้อที่7ก็คือหา passion ในตัวเองนะครับในการเรียนภาษาญี่ปุ่น ข้อนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นข้อที่ค่อนข้างสำคัญเลยนะ คือเอาล่ะนะครับคือบางคนอาจจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย passion มันอาจจะไม่ได้สำคัญขนาดนั้นหรือเปล่าอันเนี้ยขอพูดในมุมมองของตัวเองแล้วกันว่า คือ passion เนี่ยนะครับมันช่วยอะไรคือ passion เนี่ยนะครับมันช่วย ในเรื่องของ การป้องกันไม่ให้เรา burnout คือถ้าเราไม่มีแรงจูงใจตรงนี้นะครับเราอาจจะคือถ้าเราเรียนไประยะหนึ่งอะเราอาจจะรู้สึกแบบ burnout ได้ว่าแบบ เอ๊ะ ทำไมฉันต้องมาเรียนภาษาญี่ปุ่นด้วย นะครับทำไมฉันต้องมานั่งท่องคำศัพท์ในภาษาที่ฉันไม่รู้ด้วยอะไรเงี้ยมันอาจจะเกิดความรู้สึกอย่างนี้ได้นะครับซึ่งมันคือความรู้สึก burnout อะความรู้สึกหมดไฟอะทุกคน มันเกิดขึ้นได้เว้ย จริงๆความรู้สึกนี้มันเกิดขึ้นได้ถึงแม้ว่าคุณจะมี passion หรือไม่มี passion ก็ตามอ่ะมันเกิดขึ้นได้หมดแต่ว่า ถ้าเทียบแล้วนะคนที่ไม่มี passion กับคนที่มี passion อ่ะผมมองว่าคนที่มี passion อ่ะนะครับจะเกิดภาวะหมดไฟหรือ burnout อ่ะได้ยากกว่าคนที่ไม่มี เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าถ้าคุณมี passion ในตัวเองอ่ะคุณหาแรงจูงใจในการเรียนภาษาญี่ปุ่นได้อ่ะนะครับ มันจะช่วยทำให้คุณนึกถึงเป้าหมายได้เสมอว่า โอเคฉันเรียนภาษาญี่ปุ่น เพื่อเหตุผลนี้นะเพื่อเป้าหมายนี้นะ นะครับ คือหลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดว่าเอ้ย passion ที่ฉันต้องตั้งเนี่ย มันต้องเป็นแบบอย่างเช่นฉันชอบดาราญี่ปุ่นฉันชอบซีรีส์ญี่ปุ่นฉันชอบอนิเมะญี่ปุ่นฉันชอบการ์ตูนญี่ปุ่น โอเค ตรงเนี้ยมันก็เป็นหนึ่งใน passion ก็จริงแต่ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นสิ่งเหล่านี้เสมอไป passion ของคุณอาจจะเป็น อ่ะอยากเรียนภาษาญี่ปุ่นเพื่อ up เงินเดือนเฮ้ยมันก็เป็นหนึ่งใน passion แล้วนะหรืออยากเรียนภาษาญี่ปุ่นเพื่อจะเปิดโลกก็เป็นหนึ่งใน passion แล้วถูกไหมหรืออยากเรียนภาษาญี่ปุ่นเพื่ออะไรอีกอะเพื่อไปเรียนต่อ มันก็เป็น passion อะทุกคนพยายามหาให้ได้ว่าเฮ้ยเราเรียนภาษาญี่ปุ่นอะเพื่อเป้าหมายอะไรมันมีแน่นอนทุกคนคือถ้าเกิดว่าทุกคนไม่มีเป้าหมายอะทุกคนจะมาเริ่มเรียนภาษาญี่ปุ่นทำไมอะถูกไหม คือเป้าหมายของคุณอาจจะเป็นแบบ อยากรู้ภาษาใหม่ๆ เนี่ยมันก็เป็นเป้าหมายแล้วถูกไหม คือแน่นอนอ่ะคือทุกคนมาเรียนตรงเนี้ย มาเรียนภาษาญี่ปุ่นอ่ะแล้วก็มาดูคลิปนี้แล้วอ่ะแสดงว่าทุกคนน่าจะมีเป้าหมายอะไรบางอย่างนะครับลองถามตัวเองดูว่าเฮ้ยจริงๆแล้วว่า เป้าหมายของเราคืออะไรกันแน่นะครับเราเรียนภาษาญี่ปุ่นเพื่ออะไรถ้าเราหาตรงนี้ได้อ่ะนะครับ แล้วเราจดไว้เลยนะว่าโอเคฉันเรียนภาษาญี่ปุ่นเพื่อเป้าหมายนี้นะ มันจะช่วยป้องกันเราไม่ให้เราหมดไฟไม่ให้เราเบิร์นเอาท์ระหว่างทางได้ ประมาณนี้นะครับและนี่คือ7สิ่งที่ผมอยากจะให้คุณรู้ก่อนที่จะเริ่มเรียนภาษาญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยนะครับมี ข้ออื่นที่อยากจะแบบคอมเมนต์อีกว่าแบบเอ้ยควรรู้อะไรเพิ่มเติมอีกนะครับในการเรียนภาษาญี่ปุ่นคอมเมนต์มาได้เลยนะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะไว้เจอกันครับ See ya บ๊ายบายครับเย้